สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากจากหนังสือ The Fiat Standard ค่ะ คือเราจะมาดูกันว่าเงิน Fiat เนี่ย เงินที่เราเราท่านๆใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ มันส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้างในมุมอื่น ๆ ที่เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวค่ะ แต่แบบมันอาจจะลามไปถึงวิธีคิด การวางแผนชีวิต หรือแม้กระทั่งอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันเลยก็ได้ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองแกะรอยความเชื่อมโยงพวกนี้ดูค่ะ ที่บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่จนเราเอ่อไม่ทันได้สังเกตกัน เพื่อให้เราเข้าใจโลกรอบตัวเราได้ลึกขึ้นอย่างนิดนึงค่ะ
ครับ ใช่เลยครับ ผมว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือแนวคิดเรื่องเออความชอบปัจจุบันที่สูงขึ้นหรือ higher time preference นะครับ พูดง่ายๆก็คือพอเงินมันมีแนวโน้มจะด้อยค่าลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ตามเวลาเอ่อมันก็อาจจะไปเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือให้น้ำหนักระหว่างความสุขวันนี้กับการวางแผนเพื่อวันข้างหน้าไปเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ครับ
อือหือน่าสนใจมากค่ะ แล้วไอ้เรื่องความชอบปัจจุบันหรือ Time Preference ที่ว่าเนี่ย ในบริบทของเงิน fiat มันทำงานยังไงคะ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ คือในระบบที่เงินออมของเราเนี่ยเอ่อมีแนวโน้มว่าจะซื้อของได้น้อยลงในอนาคต เพราะเงินมันเฟ้อใช่ไหมครับ หนังสือเล่มนี้เขาก็มองว่ามันเหมือนมีแรงกระตุ้นบางอย่างให้คนเราเอ่อให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากขึ้นไปอีก คืออยากจะบริโภค อยากจะใช้จ่ายวันนี้เลย แทนที่จะอดออมเพื่ออนาคตที่มันดูเอ่อไม่แน่นอนเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ แก่นของสิ่งที่เขาเรียกว่า Fiat Time Preference ซึ่งเอ่อผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเงินส่วนตัวนะฮะ
อ๋อ หมายความว่ามันลามไปเรื่องอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอคะ เช่นแบบเรื่องการสร้างตึกสร้างบ้านหรือสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเก็บเงินวันนี้อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า มูลค่ามันอาจจะลดลงไปเยอะใช่ไหมครับ แล้วแบบนี้ใครจะอยากลงทุนสร้างอะไรที่มันเอ่อต้องใช้เวลานานๆกว่าจะคืนทุน หรือสร้างสิ่งที่เน้นความแข็งแรงทนทานมากๆล่ะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่แหละที่หนังสือเขาเรียกว่า Fiat Architecture and Capital คือมันเกิดแนวโน้มที่จะหันไปสร้างอะไรที่มันเร็วๆ ต้นทุนไม่สูง เน้นใช้สั้นๆ หรือหมุนเวียนเร็วๆ แทนที่จะเป็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ได้เป็นร้อยๆ ปี ซึ่งมันก็นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการทำลายทุนเฟียตหรือ Fiat Capital Destruction คือเออคุณภาพ ความยั่งยืนของพวกโครงสร้างพื้นฐาน หรือสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ย มันค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะแรงจูงใจมันเทไปทางความเร็วกับต้นทุนถูกมากกว่า
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วมันก็เอ่อเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องตึกรามบ้านช่องจริง ๆ ด้วย อาจจะรวมถึงการลงทุนใหญ่ ๆ อื่น ๆ ด้วย แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยอย่างอาหารการกินล่ะคะ อันนี้มันเชื่อมกันยังไงพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
โอ้ เรื่องอาหารนี่ชัดเลยครับ ที่เขาเรียกว่า Fiat Food นะนะ ลองสังเกตไหมครับว่าทำไมเอ่ออาหารแปรรูปมากๆ ที่อาจจะมีคุณค่าทางโภชนาการน้อยกว่าเนี่ยทำไมมันหาง่ายจัง แล้วก็ถูกกว่าพวกเนื้อสัตว์ดีๆ หรือผักสดๆ จากไร่ที่แบบปลอดสารจริง
มันสิคะ บางทีก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกัน อย่างไก่สมัยนี้ทำไมโตเร็วจัง หรือผลไม้บางอย่างก็ลูกใหญ่ดูผิดหูผิดตาไปหมดเลย
ๆ ครับ หนังสือเล่มนี้เขาก็อธิบายนะครับว่านี่มันเป็นผลพวงมาจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจในระบบเงินเฟียตเนี่ยแหละ ที่มันเหมือนไปบีบให้ภาคเกษตรหรือ Fiat Farms เนี่ยต้องเน้นปริมาณกับความเร็วเป็นหลักเลย คือต้องผลิตให้ได้เยอะๆ เร็วๆ เพื่อให้ทันกับต้นทุนที่อาจจะสูงขึ้น หรือเพื่อแข่งเรื่องราคาถูกในตลาดให้ได้ ก็อาจจะต้องพึ่งพาสารเคมีมากขึ้น พัฒนาสายพันธุ์ให้โตเร็วผลผลิตเยอะๆ
อือฮึ
โดยที่แบบบางทีเรื่องคุณค่าทางอาหารจริง ๆ หรือความยั่งยืนในระยะยาวอาจจะถูกมองข้ามไปบ้าง ผลที่ได้ก็คืออาหารแบบ Fiat Food ที่เรากินกินๆกันอยู่นี่แหละครับ
โห มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ แล้วถ้ามองไปที่เรื่องที่มันเอ่อนามธรรมขึ้นมาอีกนิด อย่างเรื่องวิทยาศาสตร์หรือการศึกษาล่ะคะ คือเราก็มีข้อมูลมีความรู้เยอะแยะมากมายเลย แต่ทำไมปัญหาสุขภาพบางอย่าง หรือความเข้าใจผิดบางเรื่อง มันก็ยังอยู่ หรือบางทีดูเหมือนจะแย่ลงด้วยซ้ำไปค่ะ
ประเด็นนี้นี่น่าคิดมากครับ หนังสือเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจเหมือนกันว่า ระบบที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะไปส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า Fiat Academics นะครับ คือเอ่ออาจจะทำให้วงการวิชาการหรือสถาบันต่างๆเนี่ยไปเน้นการผลิตงานวิจัยเชิงปริมาณออกมาเยอะๆ เพื่อให้ได้ทุนสนับสนุน แทนที่จะเป็นการมุ่งแสวงหาความรู้ที่มันลึกซึ้งจริง ๆ หรือแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ
อ๋อ เน้นจำนวน paper อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องเอ่อ Fiat Nutrition Science อีก คือการตั้งคำถามว่า ในวงการวิทยาศาสตร์โภชนาการเนี่ย บางทีงานวิจัยต่างๆ อาจจะได้รับทุนสนับสนุนมาจากอุตสาหกรรมอาหารใหญ่ ๆ โดยตรงเลยก็ได้ ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะมีผลต่อข้อแนะนำด้านสุขภาพที่เราได้รับกันทำให้บางทีเราเห็นคำแนะนำมันดูขัดขัดๆกัน หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ ถ้าแม้แต่ความรู้ก็อาจจะถูกเบี่ยงเบนได้จากแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ แล้วบทบาทของรัฐล่ะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นเกือบท้ายๆที่หนังสือพูดถึงก็คือเรื่อง Fiat State ครับ แนวคิดหลักๆ ก็คือพอรัฐบาลสามารถเอ่อสร้างเงินขึ้นมาได้เอง ผ่านธนาคารกลาง โดยที่ในทางทฤษฎีแล้วมันเหมือนไม่มีขีดจำกัดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถขยายขนาด ขยายอำนาจตัวเองได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ สามารถใช้จ่ายได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการเก็บภาษีจากประชาชนอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้อาจนำไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่า freedom from accountability หรือแปลง่ายๆก็คือ เอ่อความรับผิดชอบทางการคลังต่อประชาชน มันอาจจะลดน้อยถอยลงไป เพราะเหมือนมีเครื่องมือวิเศษที่สร้างเงินมาใช้ได้เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องรัดเข็มขัด หรือต้องมารายงานเข้มงวดเหมือนเดิม อะไรทำนองนั้นครับ
โห จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า มุมมองจาก The Fiat Standard เนี่ยเขาพยายามจะชี้ให้เราเห็นจริง ๆ ว่าเงินเฟียตมันไม่ใช่แค่เอ่อกระดาษหรือตัวเลขที่เราใช้แลกของกันเฉยๆ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนเอ่อระบบปฏิบัติการเบื้องหลังที่ส่งอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ต่อโครงสร้างสังคมเราในมิติที่หลากหลายมาก ๆ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเอ่อฉุกคิดหรือมองเห็นมันมาก่อนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันมาเนี่ยมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ เพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับ คือถ้าหากว่าระบบเงินที่มันเป็นรากฐานของเศรษฐกิจของสังคมที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีผลกระทบที่ซ่อนเร้น และก็แผ่ขยายไปกว้างขวางได้ขนาดนี้ ลองจินตนาการเล่นๆดูก็ได้ครับว่า ถ้าเกิดวันหนึ่ง รากฐานของเงินที่เราใช้มันเปลี่ยนไปเลย แบบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ มันจะส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นต่อไปยังไงบ้าง มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรในวิถีชีวิตในสังคม หรือแม้แต่ในวิธีคิดของเราได้อีกบ้าง ครับ ก็เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองไปข้างหน้า แล้วก็ขบคิดกันต่อได้ดีทีเดียวครับ